หาปลาเข้าสู่ปลาที่ตามหนองตามทุ่งนาเขาเกี่ยวข้าวแล้วเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเขาก็ต้องเอามีปลา
อ่ะ อ่ะ FC ฟังเด้อ ป่าแล้วสอนก่อ
นี่มีปลาช่อน มีปลาดุกปลาช่อนตัวใหญ่ๆก็มี
นั่น แม่นความเล่าได้อพี่น้อง
ไก่นี้
เล่าว่าก่อเว้าบ่เป็นเราว่าว้าย
ว่า <laughs>
โอ้ยพี่น้องปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่กระโดดโทษเด้อเสียงดังพี่น้อง คุณนะโอ้ย คุณน่ะ เป็นที่ละนะ นี่ที่สูบเมื่อตะกี้นั่นล่ะพี่น้องได้มานี่
โอ้ตัวนี้ตายแล้ว
โอ้ยมันทับกันยังวะ อุตส่าห์ใส่อันนั้น
ขนาดเทใส่รถเนาะ
แมนขนาดที่สิรถ มันยังสะอันนี้
ปลาซิวปลาคอทั้งกันและซุ่มทนลา
โอ้ยพวกปลาซิวปลาอันนั้นอีกพี่น้อง เบิ่งเนี่ยบ่ได้แม่นได้น้อยๆเด้อพุ่นน่ะหมกไว้แล้วก็มีพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พุ่นน่ะ
มกปลาน้อย
อันนั้นปลาเพิ่น
มกปลาน้อยมกปลาซิว
หมกปลาน้อย อันนั้นปลาเพิ่นสิเฮ็ด หลายเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเบิ่งข้างในอีก พุ่นน่ะ
อีสานเฮาต้องกินปูกินปลา
อันนี้ น่ะ
ไปคนในเมือง
ปลาเพิ่นว่าอีสานเฮาต้องกินปูกินปลาโอ้ยปลากะซอยอัน น้องเฮ็ดคลิป <laughs> ซอยน้องสาวเฮ็ดคลิป เออ
กะละมังที่มาตักปลาดุก
มีปลาหยังนะมีปลาดุก
ปลาดุกแยกออกไหม
ไว้ซะก่อน
แม่นบ่
ล้างอีก
แยกออกแม่นหยังปลาหยังนั่นน่ะ
ปลาข้อสิ
อ๋อ
ท่านมาได้นี่พี่น้องเอ้ย
ปลาคอแม่นเนาะนั่นนั่นนั่นยังบ่ทันได้เบิดเด้อพี่น้องเพิ่นว่า เพิ่นน่ะปลาดุกนะพี่น้อง ปลา
มาเด้อยายโกถ่ายคลิปให้เบิ่งหน่อยเด้อปลาคอใหญ่ปลาดุกใหญ่ ปลาขาวปลาตะเพียน
<laughs>
โอ้ไปอีกแล้วพี่น้อง
เอ้าไปอีกแล้ว
มันจะกลับหนองพี่น้อง
เอากะละมังยกไปจับ
<laughs> ไป เอาแม่นกเอามาจับได้ขาเอาบ่ดีเพิ่นน่ะไปแล้วพี่น้องดึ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 ง
เอาน้องเอา
วินมา มาดูปลาลูก หลานหน่อยก็มีเพิ่นมาจากกรุงเทพพี่น้อง เอ้ยสุดหล่อเพิ่นน่ะสวัสดีครับด้วยอุ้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 ยดูสิ สวัสดีครับสิสวัสดีครับงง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 งต้องแอบถ่ายได้พี่น้องคันถ่ายเพิ่นตรงๆเดี๋ยวเพิ่นสิให้ บ่าวรูปหล่อ เด็กกรุงเทพ <laughs>
ลงไปเอากระมังน้อยมาตักปลาออกให้
เอาไหมให้หลานสาวไปเอาปลา
เพื่อน
<laughs> ไปใส่แล้วก็ปลาเข้าดงแล้วปลาก็ได้ โอ้ยมวนมวนมวนพี่น้องเพิ่น ปลา เอาเบิ่งเบิ่ง เลื่อนให้เพิ่นกัน
กระมังนี่
แล้วเพิ่นสิเทมาอีก ปุ่น ปลาเพิ่นเอาลงโอ่งแหละ
ปลาปลาน้อยเอาตัวนั้นกับตอง
อันไหน นะเสียไปปล่อย พอปลาสลิดพี่น้อง ขอเพิ่นไปปล่อยหนองไหม
เอาบ่เบิดเหรอ
เอาหยัง อ่ะมีกู มา มา มาสู่มุมสู่แจพี่น้อง อันนี้ก็ปลาดุก ปลาดุกปลาเข็ง กำลังทยอยมา กำลังทยอยมา เท ว่าเทสนิมก็สิโดดดงแล้วเนาะ ยายนนท์เนาะ บ่ อันน่ะ
โอ้ บ่มีกระถาง
ไอ้กระตาเจ้าหั่นนะ ยายมา
น้อยถัง
เอามาเทลงกะละมังดู อยากเบิ่ง ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง นั่น เอามาดูยายนนท์ พุ้นน่ะ เบิ่งพี่น้อง เต็มพุ้นน่ะ ปาดพุ้นน่ะ เฮ้ย เบิ่งเด้อ สิเทเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เทใส่ก็จะเอาปลา
เอ้า แม่ ว่าสิเทใส่กะละมัง เพิ่นแบบว่าสิเอาปลาดุกลงพี่น้องเอ้ย มันกะคากะตาคือเก่าหั่นแหล้ว
ห้องน้ำน่ะ
ฮะ กะละมังอยู่ห้องน้ำ
ห้องน้ำมันนะลูก
เออ น้องเอามาด้วยนะ เออ สิเทให้เอฟซีเพิ่นเบิ่ง เออ เบิ่ง เอาเบิ่งปลาไปก่อน เบิ่งปลาดุกไปก่อน ไป เอามาด้วยนะ นะ เห็นบ่ เออ มาดูลูก มาดู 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 หู ปลาเยอะจังเลย
ปลาดุกและมันยังหลายอยู่หั่น
โอ้ย บ่ได้เว้าแล้วหมดน่ะ
เออ ตักลงมีโลดตัวนะ
เฮ้ย อันปลาช่อนน่ะต้องเผาเนาะ เผา เขาเรียกอะไร เผาเกลือ
เผาเกลือนี่ได้เตาย่างค่ะ
เออ ใช่ ใช่ เยอะจริงๆ
นี่เดี๋ยวส่งให้ป้าต้องดูด้วย
เออ เออ
พี่อยู่ไห่พี่ เอาลงไห่
ถ่ายเอาหลานสาวกัน หลานสาวมาจากกรุงเทพฯ เพิ่นก็จะถ่ายให้ <laughs> พี่สาวเพิ่นอยู่กรุงเทพฯดู <laughs> ซอยกันทำมาหากินพี่น้องเอ้ย ยูทูบเบอร์ใหม่ เออ กอก็ได้ เออ มาหาเอาคลิปเล็กๆน้อยๆ นี่แหละวิถีชีวิตไทบ้านหนองบัว
โอ้ย ปลาค่อตัวนั้นใหญ่อีหลี
นั่นนั่นนั่น เอา ปาด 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 นั่นนั่นนั่น โชว์ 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 เป็นไงพี่น้อง เอาไปเผาเกลือ โอ้
พี่รู้
ปลาช่อนแป๊ะซะก็ได้ หรือไม่ก็แกงส้มปลาช่อน โลกว่าพุ่นน่ะ ต้มส้มก็ได้พี่น้อง โอ้ย เฮ็ดได้เบิดพุ่นน่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิเอาลงโอ่ง เพิ่นขังไว้ ปลาพวกนี้ขังไว้ได้หลายมื้อพี่น้อง ขังไว้กิน ขังไว้กิน เพราะว่าญาติเยอะนะ เว้ย มีแต่โตบักเอก มีแต่โตบักเอก มีแต่โตบักเอก
เออ ตาชอบ
เอามาบ่ได้เบิดได้นี่พี่น้องเอ้ย ยังอยู่หนองอีก ปล่อยน้ำคืน
ปลาหลายแฮง
เออ ปลาหลายแฮง ขนาดหนองน้อยๆหนึ่งได้น้อย เออ
เออ ปลาดุกเลี้ยงแต่ว่าก็ปล่อย
ปลาดุกนา มันไหลลงนามันแล้ว เนี่ย ปลา มันมีคู่ปลาพี่น้อง ปลาซิว ปลาหยังอันนี้พี่น้องรู้จักอยู่บ่ บ้านยายก่อเอิ้นปลากระเดิด ปลากระเดิด
ปลาสลิด
อันนี้ปลาขะแยง ปลาขะแยง ปลาขะแยงนี่ปลาน้ำโขงหรือปลาหยัง
ปลาน้ำนานี่แหละ
บ่ แต่ก่อนมันบ่มีเด้พี่น้อง สมัยก่อนแต่ก่อนยังน้อยบ่มีเด้ เออ แต่ว่าตอนนี้จักมันมาแนวใด อันนี้ปลามักหวายพี่น้อง ปลามักหวาย ผู้เฒ่าเพิ่นมักกิน เออ เขาเอิ้นว่าปลาคาร่ำ เดี๋ยวมีปลาหยังอีก มีปลาหยังอีก เพิ่นน่ะ โอ้ย มันอัดกันอยู่พี่น้อง ว่าสิเทปลาเพิ่น เพิ่นบ่ให้เท <laughs> เออ ว่าสิเทให้เบิ่งนี่นะ เต็มกะต่าเลยพุ่นน่ะ เบิ่งนี่ติละ เต็มกะต่า เออ น่ะ เพิ่นกำลังคัดแยกอยู่พี่น้องเอ้ย ซอยกันม่วนๆ คักเป็นคักยังวะ เออ หลายคนกินปีใหม่ ดูดปลากินปีใหม่ยามพี่น้องมา
จักต่อไปหยังหลายก็รอว่ะ
อันหยัง
ยกไปได้โกนก็พอ
เนาะ โอ้ย มันหลายอีหลี เออ โอ้ย ใส่ในขอกะละมังดู สิเทปลาอันในกะต่าให้เพิ่นเบิ่ง
กะละมังเบิดหรือบ่
กะละมังมีอยู่ ยายมาว่ะ เพิ่นคัดปลา ปลาดุก ปลาดุกนาพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ พุ่นนะ ถ้าสมมุติว่าเฮาขายโลเท่าใดนี่ฮะ เออ 180 150 บ่ เห็นเขาขายในทางนะ ใส่ถุงนะ ใส่น้ำ หลอกตาขนาดเลย เบิ่งโตบักใหญ่ ว่านั้นบ่แม่น นี่เพิ่นเทใส่โอ่งพี่น้อง เทใส่โอ่งแล้วเอาน้ำใส่ไว้ ขังไว้กินหลายมื้อ ขังใส่โอ่งไว้ เพราะว่ามันปลาตัวใหญ่ คันว่าปลาน้อยเฮาขังใส่คุใส่ถังก็ได้ แต่อันนี้ต้องใส่โอ่ง โอ่งมังกร ปลาถ้าสมมุติว่ามันทับถมกันหลายมันก็ตาย นี่ โดยเฉพาะถุงนี้ตายแท้ๆ ทับกันอยู่ คุน้อย บ้านยายก่อเอิ้นคุพี่น้อง บ้านพี่น้องคือสิเอิ้นถังเนาะ ภาษาผู้ไทยเด้อพี่น้อง แม่นบ่ บ้านหนองบัวเว้าไทยบ่ เว้าผู้ไทยบ่ เออ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว กะละมังมาแล้ว กะละมังมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เออ มาแล้ว มาแล้ว มีฮอดกบ แต่ว่าหาบ่ได้ เบิ่ง ยายก่อสิเท เบิ่งพี่น้อง เออ เดี๋ยวจะเทให้ดู เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
จับหลุดมือก็แห้ง
คักเลย เบิ่งนี่พี่น้อง เป็นตาสะออนบ่ อุ้ย พุ่นน่ะ อุ้ย อุ้ย พุ่นน่ะ ล้างยังบ่ทันคักเว้ย อันนี้ยายโนนตึกเด้พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เออ พุ่นน่ะ กะละมังหนึ่งพอดี พุ่นน่ะ เออ
สองกะละมังก็มาอยู่ที่
เออ
แบ่งกัน
ยังล้างบ่ทันได้คักพี่น้อง
เออ มันปักมือเด้อ
เดี๋ยวมันต้องล้างอีกนะ เออ พุ่นน่ะ เห็นบ่ โอ้ย อันนี้ที่ยายโนนตึกสะดุ้งพี่น้อง เออ ขนาดว่าตึกสะดุ้งมันยังเลอะป่านนี้ได้นี่นะ คันว่าเอาสวิง เออ คันเอาสวิงเอาแฮงซี อันนั้นกว่านี้เนาะ เลอะกว่านี้เนาะ นี่ ปลาหยังพี่น้อง ปลาหยังอันนี้ยายมา นี่ ปลาหยัง ปลาขาว ปลาขาวนาบ้านเฮาพี่น้อง นี่ ปลาขาวนา รุ่นเดียวกันนะ หลายนั่นน่ะ นี่ปลาขาวนานะ รุ่นเดียวกันเบิดเลย ยังบ่ทันได้ล้างพี่น้องเอ้ย ยายมากะสิสะตากแดด ว่าได้ เออ ก็ยังบ่ทันเทยังวะ มันทับกันตายแล้วหั่นค่อยว่า
เบิ่งเอามานะ สิน้ำใส่กะละมังใส่นะ
ใส่ บ่ เอาไหม อ่ะ เพิ่นสิเอาไปล้างน้ำพี่น้อง อ่ะ เออ ตาเพิ่นสิล้างน้ำ เอาในครูเทน้ำนะ
ยองใส่กี่ตกน้ำ
ปลาหยังฮะ แม่นบ่ เออ มีคู่ปลาพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ ต้องเทใส่อันนั้น เบิ่งดู นำไปเบิ่ง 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 โอ้ย แม่นตายบ่ โอ้ บ่ตาย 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 ปลาค่อคือเก่า <laughs> โอ้ย หลายคักคุณนะพี่น้องเอ้ย ปลาหลายคัก หลายคัก
มาเด้อ ผู้ใดอยากกินปิ้งมัน
เออ นั่น ยายมาว่า ผู้ใดอยากกินปิ้งมาเด้อ <laughs> พิกัดบ้านหนองบัว <laughs> พิกัดบ้านหนองบัวพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน เออ เฮ็ดหยังกินแน่ล่ะ
ทั้งเผา ทั้งย่าง ทั้งหมก
นั่น ทั้งเผา ทั้งย่าง ทั้งหมกแล้วอะ เออ อันน่ะ อันหมกไว้แล้วกะ หมกปลาซิวเด้อนี่พี่น้อง แต่ก่อนน่ะสิใส่เตาเนาะ ทุกมื้อนี้เขาเจ้ามีขายมันก็ง่ายขึ้น เอาถ่านใส่ เอาเหล็กย่างใส่ แล้วก็ตั้งไว้โลดพี่น้อง หมกก็มี อันนี้เพิ่นแซะสิตากแดด ตากแดดไว้ปิ้งหรือไว้ทอดก็ได้ เออ ไอ้รถปลาขาว หลาย ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะ ได้มา บ๊ายบายแน่ นั่น โอ้ย ปลาข่อยเว้าง่ายๆ พี่น้องเอ้ย โอเค สวัสดีค่ะ